คู่รักมาราธอนอวยพรวันเกิดเรียบง่าย คบนานสิบปี ไร้วี่แววสละโสดค่ะ ปลูกต้นรักมาเป็นแฟนกันมากกว่าสิบปีนะคะสำหรับคู่ของนักแสดงอย่างเจี๊ยบชมพูนุชค่ะ และคุณปูไข่ พงศิวรี รักมาราธอนยาวนานและยังไร้วี่แววว่าจะสละโสดนะคะ วันนี้วันที่ สาม ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบ ปีของสาวเจี๊ยบค่ะ เจ้าตัวก็ออกมาเขียนข้อความบอกว่า สาม ตุลาคม หกหก สาม ตุลาอีกแล้ว เวลาผ่านไปเร็วมาก แล้วก็นั่งคิดอยู่นานมาก ว่าจะลงรูปไหนเก็บไว้ในความทรงจำปีนี้ดี สุดท้ายมาเจอรูปนี้อีกหนึ่ง part ของชีวิต ที่คนใกล้ตัวน่าจะเห็นสภาพนี้จนชินแล้ว แค่จะบอกว่าเราโตขึ้นและเรายอมรับในตัวตนของเราได้มากขึ้น และเราก็จะรักตัวเองได้ดีขึ้น รู้จักการใจดีกับตัวเอง ผ่อนหนักผ่อนเบากับสิ่งต่างๆในชีวิต ที่สำคัญเราจะเป็นเราคนเดิมในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม สุขสันต์วันเกิดชมพูนุช ขณะที่แฟนหนุ่มอย่างคุณปูไข่นะคะ เข้ามาอวดภาพคู่สุดสีสันที่เรียกได้ว่าเห็นแล้วมีความสุขแทนจริงๆ พร้อมกับเขียนแคปชั่นค่ะ อวยพรหวานว่า Happy Birthday ครับ I love you more and more and more and you know that สุขสันต์วันเกิดนะครับ ผมรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆ และคุณก็รู้ แหมต้องบอกว่ายังคงหวานฉ่ำเหมือนเดิมค่ะ เป็นอย่างไร มาชมกันค่ะ